โอ้ โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงข้ามเขาพึ่งไปเสียงใหม่ ตกมาหอดของไฟฟ้าเป็นสีครึมครึมหัวใจน้อง ห่วงแต่แฟน ห่วงแต่แฟน
ข้าวหอมมะลิบ้านเฮาคือได้รับรางวัลว่าได้รับรางวัลหลายๆเนี่ย แม่นอีหลีบ่ยาย
แม่นจ้าตามใบประกาศมีอยู่ตั้งแต่50 ปีที่แล้วก็มีจ้า
บ่
จ้า
หอมคือคำเขาลือเขาทรายนี่บ่บ้านสงเปื่อยเฮา
จ้าหอมคือคำเขาลือเขาซาจนสามารถ ไปประกวดชนะได้รับรางวัลข้าวมะลิหอมที่หนึ่งของโลกพุ่นล่ะ
มาหลายปีแล้วไป
จ้า
ได้รางวัลมาหลายแล้วแม่นบ่
ได้รางวัลมาหลายแล้วตั้งแต่
ปีนี้ปี45ได้บ่ครับ
ได้อยู่จ้ะ
ได้อยู่บ่
จ้า
โอ้ เห็นว่าที่ของบ้านสงเปื่อยเฮาเนี่ยเป็นที่เฉพาะปลูกข้าวหอมเนี่ยข้าวหอมมะลิมันสิหอมกว่าหมู่ถ้าไปเอาพันธุ์เดียวกันไปปลูกหม้องอื่นสิบ่หอมสู่บ้านสงเปื่อยแม่นบ่ยาย
ก็คงสิเป็นจั่งซั้นมั้ง
บ่
จ้ะ
ยาย
ว่า
อยู่บ้านนี่มาโดนละไป
มาแล้วเกิดอยู่กับบ้านนี่
อยู่กับบ้านนี่แม่นบ่ครับ
จ้า
จักปีแล้วครับนี่คุณยายนี่ฮะ
อัน50-60 ปีจ้ะ
60 ปีแล้ว
จ้า
ก็เฮ็ดข้าวหอมมะลิจังซี่มาตลอดนั่นเถาะ
จ้าข้าวหอมมะลิมาตลอดไปประกวดรางวัลก็ได้มา
เอาเขาเจ้าของไปร่วมประกวดกับเขาแน่บ่
ค่ะไปค่ะใบประกาศก็มีอยู่ค่ะ
ของซื้อคุณยายบ่ครับ
จ้า
โอ้เขาอยากทงคุณยายเองมันเถอะ
จ้าเขาทำเองปลอดสารพิษจ้ะ
คุณยาย อ๋อคุณยายซื้อหยังครับขอโทษครับ
ซื้อแหวนกาแหวนกาค่ะ
นามสกุลหยังครับ
ล่าโพจ้ะ
อยู่บ้านเลขที่เท่าใดเนาะ
66จ้ะหมู่ 5ตำบลเมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
คุณยายมีที่นาหลายไร่บ่ครับ
มี50 ไร่จ้ะ
50 ไร่ของคุณยายเนี่ยเฮ็ดข้าวแต่ละปีมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำบ่เรื่องน้ำเนี่ยบ่ครับ
ค่ะมีปัญหามากๆเรื่องน้ำค่ะ
แบบกรณีไหนบ้างครับ
แบบกรณีคลองถ้าน้ำฝนกันน้ำคันปีมันแล้งยังปีนี้จังซี่น้ำสระก็บ่มี ถ้าหากเขามี เขาเจาะเอาน้ำใต้พื้นนั่นคงจะดีค่ะ
น้ำบาดาลใต้ดินขึ้นมาปลูกข้าว
จ้า จ้า
แล้วอ้อมบ้านเฮานี่มีห้วยมีหนองน้ำมีหยังบ่ลำห้วยบ่
มีห้วยมีห้วยอยู่จ้ะแต่บ่มีน้ำ
บ่มีน้ำ
จ้ะ
ห้วยเขาเอิ้นว่าห้วยหยังเนาะ
ห้วยหยังน้ออยู่ทางทิศใต้บ้านห้วย
แม่นห้วยน้ำโจกบ่ครับ
จ้าจ้าห้วยน้ำ
ห้วยน้ำโจกเนาะ
จ้า
มีน้ำอยู่ตลอดปีบ่คุณยาย
บ่มีจ้ะ
บ่ค่อยมีแม่นบ่หน้าฝนละมีบ่
จ้ะ หน้าฝนถ้าฝนดีมีหน้าเดี๋ยวนี้มันบ่มีน้ำ
อยากให้ทางหน่วยงานส่วนราชการใดมาซอยแหน่บ่ครับ
จ้าอยากให้ได้มาซอยมากๆเลยค่ะถ้าหากมีน้ำนี่ ชาวบ้านก็สิบ่อึดบ่อยากอีหยัง
ถ้าหากว่ามีการขุดลอกหรือเฮ็ดฝายขึ้นมาเก็บกักน้ำเนี่ยจะคิดว่าดีขึ้นกว่าเก่าบ่ครับ
ดีอยู่ค่ะแต่ว่าคันฝายขึ้นมา คันมันน้ำบ่มามันก็
บ่มีประโยชน์
บ่มีประโยชน์ถ้าเฮาเจาะเฮามีเกียงมีไฟฟ้าออกไปข้างหน้าข้าง
อ๋อ
น้ำหน้า จังซี่เฮาก็สิเจาะเอาน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้
คือใจอยากได้ไฟฟ้าเกษตรมากกว่า
จ้า เอาไฟฟ้าเกษตรก็ดี ดีกว่าคือว่า
เพราะว่าสิได้เจาะน้ำบาดาลใส่ไฟชักน้ำขึ้นมาเฮ็ดนาว่าซั่นเถาะ
จ้ามาปลูกอีหยังเฮาก็ปลูกได้เฮาอยากปลูกฝัง
แม่นบ่ อยากได้น้ำยามใดก็
ก็ได้จ้ะ
กดปุ่มเอาน้ำขึ้นมาเลย
จ้ะ
แล้วก็ถ้าหากรองจากนั้นก็คืออยากได้ ฝาย
อยากได้ฝาย
ขุดลอกฝายเพราะว่าจะได้มีเก็บกักน้ำไว้ใช้ซอยในการทำนาเนี่ย
จ้า จ้า กาซอยบอก ทางรัฐบาลเพิ่นว่าให้เพิ่นเฮ็ดคลองมาหาภาคเฮาแหน่
อ๋อ
ทางท่วมก็ท่วมน้ำโขงไหลถิ่มนี้ไป
เออ แม่นอยู่ครับแม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่
เอาน้ำเข้ามาพี่หลายๆแหน่มันสิดีมันเถาะ
เลยนะครับ
นี่ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิ105กลุ่มเกษตรกรอินทรีย์หมู่ 5ตำบลเมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ราคาขายเท่าใดครับตัวนี้
ราคาขายถุงละ80 บาทมี2 กิโลจ้ะ
2 กิโล
จ้ะ
ถุงละ80 บาท
จ้ะ
เรามีข้าวประเภทอื่นบ่ครับ
มีข้าวกล้องจ้ะ
ข้าวกล้องบ่ครับ
ข้าวกล้อง
สถานีโทรทัศน์ PBS นะครับออกอากาศระบบ
จ้ะ ข้าวกล้องนี่ถุงละ80 บาทมี 2 กิโล
ถุงละ 80 บาท
จ้ะ
2 กิโลคือกัน
จ้ะ
ระบบดาวเทียมนะครับ
อันนี้ผลิตจากไสครับเนี่ย
ผลิตเองค่ะจาก
ผลิตเอง
จ้า
อ๋อเป็นของ
จากหน้าบ้านหมู่ 5
เป็นกลุ่มของหมู่บ้านหรือว่าเป็นของส่วนตัวครับ
กลุ่มของกลุ่มเกษตรอินทรีย์เนี่ยค่ะ
อ๋อครับครับก็ตั้งมาโดนไปเนี่ย
ค่ะ 2-3 ปีหรอมั้ง
อ๋อหลายปีแล้วเนาะ
จ้ะ
เอาสี่เนาะครับขอบคุณคุณย่าหลายครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
มีคำถามหนึ่งคำถามที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ค่ะนี่หอมมะลิ
สัญญาณโทรทัศน์
หอมมะลิ
ที่เพิ่นล่องดมมั้งกันนะหอมอีหลีบ่
หอม
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไร
ลองเบิ่งจ้ะ
ล่องเบิ่งเลยครับ
จ้า
คนร้อยเอ็ดทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ผมเคยกินอยู่แต่ไม่ใช่ของป้าของคนอื่น
เลยครับ เห็นเขาว่าของบ้านสบเปยหอมจริงนะครับ
ตั้งอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดหรือไม่มีนะครับ
เป็นไงฮะหอมหอมไหมหอมครับ คุณยายล่องตากไอ้โม่ขาว
ผมขอถามว่าอยู่ที่ไหน อำเภอเมือง
จ้า
ให้คุณพี่เพิ่นลองชิมมึงนะครับ
บ้านแก่นทราย
นิดเดียวนะป้านิดเดียว
นิดเดียว
ถูกต้องครับ
จ้า
ดมดูหน่อยนะครับ
ค่ะ
ว่าจะหอมจริงหรือเปล่า
ดีค่ะ
เป็นไงฮะนุ่มดีไหมครับหอมไหมฮะ
ยาย
8 9 0 ทดสอบทดสอบ
ไอ้ไทยตะเหิงเนี่ย
ไทยปี
ทดสอบทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 5
เท่าไหร่นอนนี่ได้รางวัลชนะเลิศที่หนึ่งอยู่ร้อยเอ็ดนี่
บ่
จ้า
6 7 8 9 0 ทดสอบ
แต่นี่นะครับภาพขาวดำเด็ดที่เป็นภาพขาวดำเด็ด
อันภาพขาวดำนี่แม่ได้รางวัลที่หนึ่งอยู่ร้อยเอ็ด
1 2 3
ก็
1 2 3 4 5 6 7
อันนี้ก็ได้มันที่ใดนอนที่สามที่ใดนอนอยู่ร้อยเอ็ด
อยู่ละเอียดคือกัน
9 0ทดสอบ
จ้า นี่ก็พอได้ที่สามผู้ใดร้อยเอ็ด
ทดสอบ 1 ออกพี่จะเบา
แต่ว่า 50 ปีที่แล้วบ่
2 3ผมตั้งไว้ center นะตรงเนี้ย
จ้า อันนี้แม่
ถ้าพี่ตกมาพี่ปรับตรงนี้กัน 1 2 3
ลูกแม่นี่น้องสาวแม่นางจันดาบุญพันธ์นี่
ไม่รู้จักไม่เป็นไร
4 5 6
ผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
หมู่บ้านที่ลุงอยู่เนี่ยชื่ออะไรครับ
7 8
แล้ว
9 ทดสอบ 1
ในกรอบเด้ในกรอบเด้ เนี่ย
แก้วพง
2
ในกรอบนี่แม่นางกีกรมลินนี่ล่ะคนนี้ล่ะ
3 4 5
คนนี้
6 7
อ๋อ
นี่นางกีกรมลิน
8
อายุ
แต่ใบประกาศเพิ่นมันหาว่าเห็น
9 ทดสอบ
ใบประกาศ
กับกระเป๋า
เบอร์4
ผมเอากระเป๋าให้
1 2 5 6
คุณยาย นี่ท่านชลประทานร้อยเอ็ด
คุณลุง
7
มีหยังจะขอเพิ่นเรื่อง
ค่ะสวัสดีจ้า
8 9 0
น้ำเว้ากับเพิ่นเด้อ
จ้า
เบอร์ 4 ทดสอบ
อยากได้ไฟ
ลุงรู้ไหมครับว่า
เบอร์ 4
อยากได้ให้ไฟฟ้าออกไปหน้า
เบอร์ 4
คุณลุงรู้ไหมครับว่า
ไหมค่ะ
ไฟฟ้า
ผู้ว่า
1
ไปหน้า
จังหวัด
จ้า
ผมขอไฟฟ้า
2 3
ก็ได้ขอผม
ขอไฟฟ้า
4
อันนี้กับน้ำ
5
ชลประทาน
คุณลุงรู้ไหมครับว่า
เบอร์ 4 เบอร์ 4
น้ำบ่พอ
นายก
ผมบ่ตกก็ไม่น้ำ
กับว่ามีน้ำคือเก่า
บาดาล
จ้า
คุณลุง
เบอร์ 4 เบอร์
ใกล้บาดาลนั่นมันบ่
จ้า
เอาบ่น้อยบ่ได้บ่คือบ่ขุดบ่สาได้ไรสาในไร
เบอร์ 4 เบอร์ 4
ผมยังไม่ได้ถามว่ายังลุงใจเย็นแดง
หน้าไหม ไปขอพัฒนาที่ดิน บ่อะไรหน้า ไปขุดสา
แม่น
เปิดทิ้งไว้
เขาเสียทีมันไรหนึ่งเด้
ผมถามว่าอบต
มันบาดาลเขามันที่สูง
ชื่ออะไร
จ้า
เขาต้องสาในไรหน้าดีกว่า
อบตที่ตำบลเนี่ย
บาดาลหนึ่งแพงสองบ่แน่นอนน้ำบ่แน่นอน
จ้า
แพงพร้อมแพงค่าไฟพร้อม
คุณสาก็ได้จ้า
ขุดสาดีกว่ายอมเสีย
เบอร์5นะ
จ้า
ทีไรหนึ่ง
ใครตอบได้
จ้า
ในหลวงว่าว่ะ
เดินเข้ามาเลยครับ
มันบ่มีน้ำเก็บ
ครับนะครับ
บ่มีน้ำเก็บเดี๋ยวน้ำฝนมามันเก็บ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
เบอร์5เบอร์ 5 ทดสอบ
บ่ค่อยอยู่
มันบ่หอด
เบอร์ 5
อยู่ที่
แรง
เดี๋ยวผมที่สั่งฝายให้อยู่ห้วยน้ำโจก
เบอร์ 5 เบอร์5
ผมไปเบิ่งแล้ว
จ้า
เมื่อกี้ผม
จ้า
ห้วยน้ำโจกแล้วผมขุดลอก
ถามว่า
2 3
หวยน้ำโจกเฮ็ด
ครับขุดลอกแล้วก็สั่ง
4 5
ให้มันกว้างกว่า
ฝาย
7
เก่า
ขุดลอกออกพวกเขาแล้วก็เข็นฝายไว้ตรง
จ้า เฮ็ดเลิกกว่าเก่า
คะแนนหมดเนี่ย
ขุดแล้วก็เขา
ตอบคล่องเลยนะเนี่ย
จ้า
กะอาชีมันอาจจะได้ถ้าใดก็ไม่รู้หรอกว่าดินมันดินมันเขามันเก็บน้ำพอดี
มาวันนี้อยากได้
จ้า
ลักษณะดินมันเก็บน้ำพอดีเบิ่งเขา
เสื้อ
เก็บน้ำ
ไปเบิ่งแล้ว
แต่เมื่อกี้
บ่ได้
แม่มันอยู่ที่สูงน้ำเฮา
ผมบอกว่ามีคนแจกกระเป๋า
มันอยู่สูง
ถ้าคุณพี่อยากได้เสื้อ
แม่ ของเฮา
8
รอสักครู่นะครับ
สูงประมาณ
9 0 เบอร์ 5
เอากระเป๋าไปก่อน
150 น้ำซี่ 130 ต่าง 20 เมตรเด้นี่จากนี้ไปหา
ขอบคุณมากครับ
3 4 5
ซี่ต่างกัน20 เมตร ตึกซี่สั้นน่ะ
สถานีส่งสัญญาณโทรทัศน์
ถ้าหากเขาสูงลงจัก 4 เมตร
3 4
5 เมตรอาจจะน้ำ
อยู่ที่ร้อยเอ็ดด้วย
อาจจะอยู่ได้
จะออก
สามารถใช้แสงทีวี
ทดสอบเบอร์
จ้ะ
เนี่ยแสงใหญ่
5เบอร์ 5 2
ของนางต้องละ
นะครับ
3
แต่
80 บาทจ้ะ
ฮะ
ปัจจุบันเนี่ย
80 บาทจ้ะ
โอ้ยบ่แพงเลยเนาะ
เราได้ส่งสัญญาณโทรทัศน์
2 โลจ้ะ
ความชัดเจนสูง
2 โลบ่นี่
ทดสอบเบอร์ 5เบอร์ 5เบอร์5
กว่าปกติ คือพี่ดูปุ๊บพี่เห็นผลเลยอ่ะพี่มองเห็นผลเลย
จ้ะ
5พี่ได้อีกไหมพี่
นะครับ แต่พี่สามารถจะรับชมของเราเท่านั้น
2 1 2
ถ้าอยากรู้ว่าความชัดเจน
จ้ะ
5
ปกติกับความชัดเจนสูงที่ผมบอกว่าเห็น
8
จะเอา
ผลเนี่ย
9 0ทดสอบ
ลองไป
มันต่างกันยังไง
ทดสอบ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่เดินไปดูทางผมไม่ถามพี่แล้ว
ทดสอบ
หอมด้วยเนาะ
ผมอยาก
จ้ะ
โอ้สั่งข้าวหลามว่ะ
ให้พี่ถามผมบ้างดีกว่าผมอยากตอบ
โอ้
ถ้าเขามันนี่มันตั้ง
อยากเป็นคนถูกตอบบ้าง
ต้องบ่
เขียวๆเม็ดเขียวๆกับมี
อ๋อ
มีคำถามอะไรถามผม
แล้วนี่
ผมไม่เชื่อเลย
ชิมเบิ้งจ้ะ
อ่ะ
ครับ
ชิมเบิ้ง
โอ้คือซิมอะไร
ชิมหลายๆล่ะมันจังหูรส
เข้ามาพอดี
ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
จ้ะ
ไทย PBS นะครับถูกก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี 51 นะครับที่ออกอากาศ
เป็นไงครับหอมดีปะ
ทีวี
หอมดี
ที่เป็นฟรีทีวีหรือไม่
ผมอยู่บ้านสงเป หมู่5ครับตำบลเมืองทองครับผม อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ
มันเป็นคนบ้านสงเปื่อยเขาเลยบ่ครับหรือจังไดเนาะ
แม่นครับผมเป็นเขยบ้านนี่ครับผม
บ่
เคยครับผม แล้วก็ผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้ก็พื้นที่หน้าแถวนี้ผมยักดีครับผมเพราะว่า ที่ทำการเกษตรเฮารู้จักว่าอุดมสมบูรณ์ดีครับผมได้รางวัลข้าวหอมมะลิโลกมาเป็นแบบว่า4 ปี 5 ปีซ้อนแล้วครับครับผมคือพื้นที่บ้านเฮามันอาจจะขาดแคลนน้ำจักหน่อยหนึ่งแล้วว่านี่เพิ่นก็ลองมาเจาะสำรวจเบิ่งแล้วมันได้เป็นผลครับผมมาทำฤดูกาลว่าบ่ได้พึ่งพาอาศัยจากโครงการอีสานเขียวโขงชีมูลปานใด เพราะว่ามันมาบ่ทั่วถึงแหมครับ
ครับ
เฮาก็เลยขึ้นมา
กะที่ของเฮามันก็เป็นที่สูงพร้อมเนาะ
ครับผมเป็นที่สูงเป็นที่ราบสูงครับคือพื้นที่ตรงนี้เพิ่นมาเจาะสำรวจเบิ่งบ้านนี้เพิ่นมาเฮ็ด ที่การเกษตรมันได้ผลไหมครับจังนายบุญทันกรมลินเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็ได้ผลไหมครับว่า
ได้ใส่ปุ๋ยบ่ครับปุ๋ยชีวภาพหรือว่าปุ๋ยไอ้เคมีหยังบ่ครับ
ปุ๋ยชีวภาพเฮาสิเป็นส่วนหลายครับผม
อืมเน้น
ปุ๋ยเคมีเฮาสิบ่ค่อยใช้ปานใด
ครับ
ในพื้นที่สำหรับบ้านหนองเปียหมู่5เพิ่นสิบ่ใช้ พวกสารฆ่าหญ้าบ่ใช้อิหยังทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพิ่นสิส่วนมากเพิ่นสินิยมคือว่าปุ๋ยชีวภาพ
อื มครับครับครับ อืม
มาเป็นอันดับหนึ่ง
สมกับที่ได้รับรางวัลหลายเนาะผมไปเมืองทั้งโต๊ะจักสินับได้จักอันบ่
ครับผม
คิดว่าได้หลาย บ้าสองโต๊ะก็ตั้งบ่เบิดได้ผมเมืองมาหันไหมแม่นบ่
ครับอยู่หลายเติบอยู่ครับอยู่พอประมาณอยู่
เอ อ
ก็อยู่ใน ท่องจันทร์กุศเสนาแหน่บัวลอยกรมลินแพทย์กรมลินจังซี่ล่ะครับผมได้รับรางวัลเขา
อ๋อ
มา
ประมาณจักปีละบุเพิ่นได้รับกันมานี่
ก็ เท่าที่ผมจำความได้ก็คืออยู่ เป็น10ขึ้นแล้วครับ
อ๋อเป็น10ขึ้นเห็นป้ายอันเห็นรูปถ่ายของยายเราเนาะว่า 50ปีแล้ว
ครับผม ครับผม
โอ้ก็บ่ธรรมดาตัวนี้แสดงว่าข้าวหอมมะลิของบ้านสงเปือยเฮาเนี่ยหอมอีหลีแม่นบ่
ครับผมหอม
ยืนยันได้เลยแม่นบ่
ครับผม
ขนาดรางวัลจังซี่ก็โอเคแล้วต้องแน่นอนอยู่แล้ววันเถาะ
ครับผมว่ามันนอนแน่หรอกครับแน่นอนเลยล่ะ <laughs>